เออ อะไรวะ เฮ้ย มาสองตัวแล้วเหรอ จัดไป เฮ้ย มาดิ โอ้โหย ทีเดียวรู้เรื่องท่านผู้ชม บอกเลยนะ โอ้โห รางวัลก้อนโต พอเลยนะคะ ได้มาแล้วเลิกเลยท่านผู้ชม นะ เฮ้ย รางวัลก้อนโตรางวัลเมกาเอาไปแล้ว เท่าไหร่เนี่ย อื้อหือ มาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ย ซูเปอร์ โอ้โห สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทท่านผู้ชม เวอร์ โอ้โห กัปตันเข้ามา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Captain's Bounty นะคะ มา เราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ทุนอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาก่อนอื่นเลยไปดูตารางตาแจกกันคร่าวๆนะคะ อืม ก็เคยได้อธิบายกันไปแล้วนะ มาตัว scatter นะ ไอเทมของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยตัวคูณนะ free spin นะคะ นี่เลยมันจะมาสามตัวนะคะ ได้สิบหมุนฟรี ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเลยท่านผู้ชมนะคะ ลายอยู่ยี่สิบลายตามนี้เลย โอเค ลองเข้ามาดูลองเข้ามาชมกันได้นะคะ อ่าโอเค ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาเล่น bet ห้าบาทไปเลยท่านผู้ชมทุนห้าสิบนะคะ หมดก็หมดไปเลย เฮ้ย เปิดแรก scatter มาหรือเปล่า ยังไงมาสองตัวแล้วท่านผู้ชมตัวที่สาม ฮึชึบ โอ้โห มันเลยไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย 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 มาดิ อื้อหือ scatter มาพอดีเลยค่ะ เกือบเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห เก่งซะเยี่ยวเหนียวเลยไปสิบหมุนฟรีมาดูกัน อืม จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ เออ สวยจัดไปนอนๆ ขอคูณสิบห้ายาวๆไปเลย เออ โอ้โห มาได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทจัดไป ทุน ห้าสิบ บาทนะท่านผู้ชมนะคะ มาดูกันว่าเราจะปั้นได้เท่าไหร่นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สำหรับใครที่อยากเดินเงินเป็นสามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ มายังไงโอ้โห นึกว่าจะคูณสิบห้านะท่านผู้ชมไม่บ้าเอ้ย เฮ้ย เวอร์ มา เฮ้ย น่าเสียดายว่ะนะคะ เขาเรียกอะไรเขียวหรือเปล่า อืม เอ ได้อยู่มา นาฬิกา โอ้โห สวย นาฬิกาลงมา เออ โคตรเอา เฮ้ย เคียว จัดไปคูณสิบห้ายาวๆ คิว สวย นาฬิกามาไหม เฮ้ย บ้า บ้าไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโต หกร้อยสามสิบหก บาท นี่ทุนห้าสิบบาทแล้วเนี่ย แต่โคตรดีเลยนะ เบ็ดห้าบาทของเรา โอ้โห โคตรเวอร์อ่ะ อืม โห น่าเสียดายนาฬิกานะ สวย เคด้วย อือหือ เคด้วย มันไปผิดแถวหรือเปล่าวะ เออสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เวอร์ ท่านผู้ชมดู ว้าว ก็มาดิครับนอนๆนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท อือยังเอาเลยนะคะ มา จบฟรีเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารวมรางวัลกันดีกว่านะคะ อืม แล้วเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่สิบเก้าบาทอะ โอเคอยู่นะ ทุนห้าสิบบาท เบ็ดห้าบาทนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ เปิดแรกมาเข้าเลย ถ้าไม่เข้านี่ชิบหายนะคะ เออ ชิบหายแน่เลยนะคะท่านผู้ชม ยังไงอย่าบอกนะมึงมาอีก เฮ้ย เวอร์ ไอ้นก อือมาอีกแล้วนะ สิบหมุนฟรีนะคะ แม่งเข้าโคตรดีเลยนะ พี่กัปตันช่วงนี้แจกหรือเปล่า บั๊กหรือเปล่านะ อืม มันบั๊กหรือเปล่านะ พี่กัปตัน ฮึบ ยังไง ไม่บั๊กแล้วนะแบบนี้นะคะ โคตรเกลือแล้วนะ <laughs> เฮ้ย นี่มันฟรีเกมหรือเปล่า มา ได้อยู่วะ เฮ้ย สวย จัดไป ไหลต่อไปดิ อือ อือหือ สวยนะคะ ห้าสิบเก้าบาท อือ โคตรเอา โอ้ย สวย สวย อ่ะ มารอบสุดท้าย แจ๋ว อือ อย่างเงา สวยดีครับ นอนๆ อืม แจ๋วไปดิ โอ้โห ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท โอ้โห มารวมฟรีเกมของเรานะท่านผู้ชม ได้มา สองร้อยแปดสิบห้าบาท โอ้ยอยากจะบ้าตายมาเพิ่มเบ็ดไปสิบบาทเลยหัวร้อนละ เออ อะไรวะ เฮ้ย มาสองตัวแล้วเหรอ จัดไป เฮ้ย มาดิ โอ้โหย ทีเดียวรู้เรื่องท่านผู้ชม บอกเลยนะ โอ้รางวัลก้อนโต พอเลยนะคะ ได้มาแล้วเลิกเลยท่านผู้ชม นะ เฮ้ย รางวัลก้อนโตรางวัลเมกาเข้าไปแล้ว เท่าไหร่เนี่ย อื้อหือ มาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ย ซูเปอร์ โอ้โห สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทท่านผู้ชม เวอร์ โอ้โห กัปตันเข้ามานี่ โอ้โห ตกใจเบิดเลย อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยดีกว่านะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยละกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่า สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล